สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 176 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 176 วันนี้ก็คือไบรท์วินตัวติดกัน คนพี่ทำงานคนน้องนั่งเฝ้า แถมเขาถ่ายรายการด้วยกันอีกแล้วค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนคลิปนี้ตามคำเรียกร้องนะคะ คือพี่ชมได้ตั้งคำถามไว้ที่ Story IG ว่าอยากให้ขยี้โมเมนต์นี้ไหม ถ้ามีคนตอบว่าอยากให้ขยี้ถึง 20 คนพี่ชมก็จะทำคลิปนี้ขึ้นมา คือมีคน request มาว่าอยากให้ขยี้เยอะมากมากกว่า 20 คนอีกค่ะ คือมีทั้งมาตอบใน story แล้วก็มาตอบในแชทแล้วก็มาคอมเมนต์ที่โพสต์ชุมชนบน YouTube ของพี่ชมอีกด้วย พี่ชมก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาค่ะ งั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตย้อนหลังกันในวันที่ไบรท์ไปไลฟ์งานของ Oxycure กันนะคะ คือในวันที่พี่ชมทำคลิปของไบรท์พี่ชมก็คือจะทำไปด้วยขายของไปด้วยอีกอย่าง เวลาทำคลิปพี่ชมจะชอบปิดเน็ต เพื่อให้ตัวเองมีสมาธิในการทำงาน พี่ชมก็เลยไม่เห็นว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือพอพี่ชมทำคลิปเสร็จแล้วเปิดเน็ตเท่านั้นแหละค่ะ คือโมเมนต์ตาแตกมาก คือต้องขอบคุณ FC หลายๆคนนะคะ ที่มาเม้นบอกและทักมาบอกพี่ชมในหลายๆช่องทางเลย ว่าในวันนั้นน้องทั้งคู่เขาอยู่ด้วยกัน งั้นวันนี้พี่ชมจะมาขยี้ซ้ำให้กับคนที่ไม่ได้เล่นทวิตแล้วก็ไม่ได้เล่น IG ฟังกันบ้างนะคะ ว่าในวันนั้นมีโมเมนต์ตาแตกอะไรเกิดขึ้นบ้าง ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ก่อนจะมาไลฟ์วันนั้น น้องไบรท์กับคุณแม่พาน้องอาเมะไปเสริมสวยที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อด้วยค่ะทุกคน คืออันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าคุณน้องไปด้วยหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่ทางโรงพยาบาลและคุณแม่น้องไบรท์ลงรูป เห็นบอกว่ามีแค่คุณแม่แล้วก็น้องไบรท์เท่านั้นที่ไป คือสงสัยน้องจะพาลูกสาวไปเสริมสวยเพื่อให้อารมณ์ดีซะหน่อยละค่ะทุกคน เพราะช่วงนี้คุณป๊าป๊าเขาทำให้ลูกสาวงอนบ่อยเหลือเกิน เลยต้องพาลูกสาวไปเสริมสวยเอาใจกันนิดนึง ค่ะ หลังจากนั้นในระหว่างที่เราต่างก็เฝ้ารอไลฟ์ของน้องอยู่ น้องไบรท์ก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ Story IG ด้วยค่ะทุกคน
อื้อหือ สวยไม่ไหว
คือพอพี่ชมเห็นคลิปนี้ในวันนั้นก็คือรีบเซฟเก็บอย่างเดียวเลย ยังไม่ทันได้เปิดฟังเสียงในคลิปเลย คือพอมาฟังย้อนหลังถึงกับเอะใจว่า เฮ้ยทำไมในคลิปมีเสียงคนเรียกชื่อน้องวินด้วยอ่ะ คือพี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้ยินเหมือนกันกับพี่ชม คือพี่ชมฟังแบบหลายรอบมาก เนี่ย เพื่อความชัดเจน เดี๋ยวลองไปฟังกันอีกทีนะคะ ว่าใช่จริงไหม
อื้อหือ สวยไม่ไหว
เนี่ยทุกคนเขาเรียกชื่อน้องวินจริงๆเนาะแต่จะเป็นเสียงพี่อีทหรือเสียงทีมงานคนอื่นก็ไม่แน่ใจนะคะแต่มีคำว่าวินจริงๆค่ะและสถานที่ที่น้องไบรท์แอบถ่ายพี่เจนนี่ก็น่าจะเป็นสตูดิโอที่เขาใช้ไลฟ์กันในวันนั้นแหละค่ะทุกคน ค่ะพอเห็นน้องแอบถ่ายพี่เจนนี่แบบนี้แล้วทำให้นึกถึงตอนที่เจนนี่แอบถ่ายเจ้าแฝดของเราเลยนะคะ
แอบถ่ายอยู่แม่อุ๊ย อุ๊ยไอ้เต้าชุดคู่แม่อุ๊ย
ไอ้เต้าชุดคู่เหรอ
ไอ้เต้าชุดคู่แบบอุ๊ยแม่ดูดิ อุ๊ย
ไม่เราอะเป็นอะไรก่อน
อะไรนะแม่
เราอะเป็นอะไร
<laughs> ทำมองแม่
โอ้ยหนูลูกนี่เป็นการแอบถ่ายพี่เจนนี่เพื่อเอาคืนพี่เขาเหรอครับคือแอบถ่ายมาก็แอบถ่ายกลับอะไรงี้ค่ะถึงจะได้ยินเสียงมีคนเรียกชื่อน้องวินแต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าใช่เรียกชื่อน้องวินจริงหรือเปล่าจนมาเห็นคลิปนี้จากทีมงานของเจนนี่แหละค่ะทุกคนคือคุณฝนเขาโพสต์ในสตอรี่ IG ของเขาว่ามามามานินทาเมาส์มอยแล้วก็มีคนเข้าไปถามเขาว่าพี่ฝนว่าตอนนี้พี่เจนนี่คลั่งรักใครบ้างคะคุณฝนเขาก็เลยตอบกลับคนที่ถามด้วยคลิปนี้พร้อมแคปชั่นขอเลือกเป็นคนนี้คือในคลิปเจนนี่กำลังเต้นอยู่แล้วมีไบรท์วินนั่งอยู่ข้างๆกันบนโซฟาแล้วตรงจอมอนิเตอร์มีคำว่าล็อกล็อกอยู่ด้วยค่ะทุกคนโอ้ยสรุปว่าเขาไปถ่ายรายการล็อกล็อกของเจนนี่ด้วยกันจริงๆค่ะคุณขา คือเป็นไปตามคาดน้องทั้งคู่ไปถ่ายรายการล็อกล็อกด้วยกันจริงๆถึงว่าสิคะน้องไบรท์ถึงได้พูดชื่อรายการนี้ขึ้นมาในไลฟ์วันนั้นคือขายของล่วงหน้าเลยอะไรงี้แต่เดี๋ยวนะนั่นเจ้าคนน้องใส่เสื้อยีนตัวนี้ของเจ้าคนพี่หรือเปล่าคะเพราะเหมือนเสื้อตัวเดียวกันมากคือถ้าใส่เสื้อพี่มาถ่ายรายการด้วยกันแบบนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาหยิบมาเผื่อน้องหรือว่าเจ้าคนน้องใส่มาจากที่คอนโดพี่เองก็ไม่รู้นะคะทุกคน ถ้าเจ้าคนน้องใส่มาเองก็แสดงว่าเจ้าคนน้องไปนอนค้างกับพี่เขามาแล้วก็เลยมาถ่ายรายการพร้อมกันเลยคือถ้าไปค้างกับพี่เขามาจริงๆงั้นก่อนมาถ่ายรายการที่พี่เขาพาอาเมะไปเสริมสวยที่โรงพยาบาลเจ้าคนน้องก็อาจจะไปด้วยนะสิคะทุกคนโอ้ยตายตายตายคือตัวติดกันจริงจังมากคือตัวติดกันขนาดนี้ไม่แฟนตรงไหนคะคุณขาเอาปากกามาวงสิคะคือพี่น้องในวงการที่ไหนเขาจะตัวติดกันขนาดนี้เอาดีๆค่ะน้องใส่เสื้อพี่เข้ามาก็ดูเท่ๆคูลๆนะคะแต่ทุกคนดูถุงเท้าน้องสิคะคือลายปุ๊กปิ๊กน่ารักมากคือถุงเท้าเป็นรุ่นนี้ลายนี้ด้วยหรือเปล่าคือถ้าเป็นลายนี้จริงๆก็คือลายน้องหมาเลยนะคะโอ้ยน่ารักอะไรเบอร์นี้ใส่ถุงเท้าลายน้องหมาไว้จะได้รู้สึกเหมือนพาลูกๆไปกับตัวเองด้วยทุกที่อะไรงี้เหรอครับโอ้ยไอ้เต้าเอ้ยน่ารักจริงๆครับคือพี่ชมว่าน้องทั้งคู่ต้องถ่ายรายการล็อกๆก่อนที่น้องไบรท์จะไลฟ์ออกซิเคียวแน่ๆค่ะทุกคนเพราะตอนถ่ายล็อกๆน้องใส่ชุดยีนและน้องก็ต้องมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อให้เป็นเสื้อของออกซิเคียวเพราะที่ในไลฟ์น้องมีการแซวพี่เจนนี่ด้วยที่พี่เขาเผลอเรียกน้องว่ากลับ คือเจนนี่ทักน้องเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนเสื้อนี่แหละค่ะทุกคนแล้วเผลอเรียกชื่อน้องไบรท์เป็นชื่อน้องกลัฟ น้องก็เลยเอามาแซวพี่เขาตลอดทั้งไลฟ์เลย งั้นพอถ่ายล็อกๆเสร็จ เจ้าคนพี่ไลฟ์งานของออกซิเคียวต่อ เจ้าคนน้องก็คงจะนั่งให้กำลังใจพี่เขาอยู่หลังกล้องด้วยนะสิคะ โอ้ยตายตายตายถึงว่า เจ้าคนพี่ถึงไลฟ์ไปเขินไปในระหว่างที่โดนพี่เจนนี่แซวเรื่องแมวข่วน แล้วในไลฟ์นี้สายตาไบรท์ดูมีความสุขจนปิดไม่มิดจริงๆค่ะทุกคน คือถึงจะมีแมสปิด แต่ก็ไม่สามารถปิดความสุขที่ออกมาจากสีหน้าและแววตาของน้องได้เลยค่ะทุกคน คือมีความสุขทะลุแมสออกมาเลยอะไรงี้ ตายตายตาย คนมีความรักอะเนาะ ถึงจะพยายามปิดแค่ไหนก็ปิดไม่มิดจริงๆค่ะ ถึงว่าตลอดไลฟ์นี้สายตาของไบรท์เวลามองหลังกล้องมันดูหวานมาก หวานกว่าปกติ เพราะถ้ามองทีมงานก็ไม่น่าจะใช้สายตาหวานละมุนขนาดนี้ ที่ไหนได้น้องใช้สายตานี้มองคนของใจอยู่นี่เองค่ะทุกคน โอ้ยนั่นสายตาหรือน้ำเชื่อมคะพ่อคุณ ทำไมมันหวานขนาดนั้น คือจะไม่ให้หวานยังไงล่ะคะ ทำงานกับแฟนเสร็จแล้วตัวเองก็มีงานเดี่ยวต่อ แต่แฟนก็ยังมานั่งให้กำลังใจอยู่หลังกล้องอีก อ๋อ มีหน้าล่ะ พอน้องบอกว่าเลือกทะเล ทีมงานถึงได้ส่งเสียงว่าหูยกันดังลั่นสตู เพราะคนที่น้องอยากพาไปทะเลด้วยนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนี่เองค่ะ คุณคะ ตายตายตาย ยิ่งมานั่งเรียบเรียงย้อนหลังยิ่งเขินค่ะทุกคน ค่ะ พอไลฟ์เสร็จ น้องไบรท์ก็มีวิดีโอคอลกับแฟนคลับต่อ คือมีแฟนคลับที่ได้คอลกับน้องเขาถามน้องว่า ไบรท์ครับ เสื้อที่น้องวินใส่น้องปล้นไบรท์อีกแล้วใช่ไหมลูก แล้วน้องไบรท์ก็ตอบว่า เปล่าครับ ไบรท์ใส่ให้น้องเอง เอ้ย ไบรท์ให้น้องใส่เองครับ โอ้ยตายตายตาย ลูกอีฉันโป๊ะแล้วค่ะ คุณขา ไบรท์ใส่ให้น้องเองว่าซ่าน หนูลูก หนูจะพูดแก้ว่าหนูให้น้องใส่เองมันก็แก้ไม่ทันแล้วล่ะครับลูก คืออีแม่กรี๊ดลืมตายตั้งแต่ประโยคแรกของหนูแล้วล่ะครับ โอ้ยอยากจะเห็นภาพที่เขาใส่เสื้อให้กันเหลือเกินเนาะทุกคนเนาะ มันคงจะหวานคงจะฟินจนเราลงไปกองอยู่กับพื้นแน่ๆ ตายตายตายคู่นี้ทำอีแม่สู่ขิตตอนแก่จริงๆค่ะคุณค่ะ ค่ะ ในไลฟ์ที่เราสงสัยกัน เรื่องที่เจนนี่เล่าว่าแมวข่วนน้อง แล้วน้องเองก็พยายามปิดไม่ให้เราเห็นรอยข่วนที่มือใช่ไหมคะ คือพี่ชมคิดว่าพี่ชมได้คำตอบแล้วล่ะค่ะ ว่าใครข่วนน้องกันแน่ คือพอน้องไลฟ์จบ ตกกลางคืนวัดก็มา quote ทวิตนี้แล้วแท็กไปหาทายด้วยค่ะทุกคน แล้วทายก็ repost นี้ของวัดด้วยนะคะ คือในโพสต์นี้ในรูปมีแมวสองตัวกำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ คือยังไงอะวัด มันคล้ายๆกับสถานการณ์จริงของตัวเองกับเมียเลยเหรอ ถึงได้โดนใจจนต้อง quote ทวิตนี้อะ แล้วแท็กหาทายอีกด้วย คือทุกคนคิดภาพเหตุการณ์นี้ดูนะคะ ว่าที่กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่นั้นไม่ใช่แมว แต่เป็นหมาป่ากับกระต่าย แล้วเขาฟัดกันหยอกกันนัวเนียกันขนาดนี้ ทุกคนคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ ที่จะเกิดผิดพลาดจนทำให้เกิดรอยข่วนขึ้นที่มือได้อะทุกคน คือถ้าฟัดกันขนาดนี้พี่ชมว่าน่าจะมีรอยข่วนมากกว่าที่มือแน่ๆค่ะคุณขา ตายตายตายในที่สุดวัดก็มาเฉลยให้เราได้รู้ถึงสาเหตุของรอยข่วนที่พูดถึงกันในไลฟ์แล้วสินะคะ จ้าโดนข่วน แต่พอพี่เจนนี่พูดถึงกลับมีอาการเขิน คือคนโดนแมวข่วน พอพูดถึงจำเป็นต้องเขินขนาดนั้นด้วยเหรอคะ นอกจากว่าโดนคนรู้ใจเผลอข่วนเอา เพราะไปฟัดเขาละสิ ถึงได้ออกอาการเขินขนาดนั้นน่ะ โอ้ยมันยังมีอะไรให้เราชิปให้เราขยี้อีกเหรอคะสำหรับคู่นี้ คือเอาจริงๆอ่ะมันชัดเจนมากนะคะ มากจนเราแทบจะไม่ต้องวิเคราะห์อะไรกันแล้ว เพราะถึงคู่นี้เขาจะไม่พูดมันออกมา แต่เขาก็มาเฉลยให้เรารู้ในแอคของวัดไทยอยู่ดี คือเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมแอควัดไทยยังต้อง active อยู่ ทั้งๆที่ซีรีส์ก็จบไปนานแล้ว ก็เพราะพวกเขาเอาไว้สื่อบอกอะไรต่างๆ ให้เราได้รับรู้ เพราะบางอย่างบางเรื่องเขาก็พูดมันผ่านแอคจริงของตัวเองไม่ได้ แต่เขาสามารถพูดสิ่งที่อยู่ในใจของเขาผ่านแอคของวัดไทยได้ โอ้ยแบบนี้ขอให้แอควัดไทยอยู่กับพวกเราไปตลอดเลยนะคะ เราจะได้รู้ความในใจและความเคลื่อนไหวของน้องทั้งคู่จาก2แอคนี้เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินจิกหมอนของคนคลั่งรักที่เขาไปนั่งเฝ้าแฟนทำงาน และเขาไปถ่ายรายการด้วยกัน มาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้รายการล็อกๆของเจนนี่ on เมื่อไหร่ เราค่อยมาขยี้โมเมนต์ในรายการกันต่อ ว่าจะฟินจะจิ้นจะสวีทกันกลางรายการมากแค่ไหน เอาไว้เราค่อยมาขยี้กันอีกทีนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ